ใครดูเกมนี้แล้วง่วงนอนบ้างนะครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับแฟนช่องแฟนเพจทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ Football Bloody Hell นะครับ Reaction เป็นคลิปนะครับ หลังเกม Manchester United ลงเตะนะฮะ เจอกับ Leicester City ที่ฟอร์มโดยรวมของ Leicester ก็ซีซั่นนี้ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ กระท่อนกระแท่นเหมือนกันอยู่กลางตาราง แต่ว่า Leicester เนี่ยสถิติตอนเจอเราเนี่ยดันชนะมา 3 เกมรวดก่อนหน้านี้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะบอกได้ว่ามันไม่ใช่เกมง่ายสำหรับยูไนเต็ดเริ่มเกมมาปุ๊บก็มีข่าวไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ไปเป็นหวัด นะครับ ก็มีการยืนยันจากผู้สื่อข่าวระดับสูงแล้วก็สโมสรนะครับ ก็ยืนยันว่าโรนัลโดมีอาการ flu นะครับ หรือว่าเป็นหวัดลงสนามในเกมนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้มันก็เป็นคำถามแหละว่าราฟ รังนิกจะเปลี่ยนจะปรับยังไง เบื้องต้นเนี่ยคนที่พอจะเล่นเป็นกองหน้าได้เพียงคนเดียวที่เหลือตอนนี้คือมาคัส แรชฟอร์ดเราเข้าใจว่าเขาเป็น inside forward แต่อย่างน้อยมันก็มีนามสกุล forward อยู่นะฮะ ฉะนั้น สิ่งที่มันไม่ควรจะผิดธรรมชาติที่สุดก็คือการใช้แรชฟอร์ดเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า อันนี้คือสิ่งที่เราคิดแล้วก็วาง 4-3-3 ไว้ เพราะต้องบอกว่าตอนนี้นักเตะยูไนเต็ดเนี่ย คือความเข้าใจในระบบนะครับ การเล่นบอลจ่ายบอลเท้าสู่เท้ามันน้อยมากนะครับ เอาไว้ง่ายว่าจังหวะบิวเกมคือวันนี้ นะฮะยังไม่ต้องพูดถึงการแบบ ฝรั่งเขาจะมี กลุ่มแชทกันอยู่อะนะครับเขาบ่นเลยนะว่าคือไม่ต้องพูดถึง creating chances หรือว่าการสร้างสรรค์โอกาสคือเอาแค่ build up เกมหรือว่าสร้างเกมขึ้นไปเนี่ย วันนี้ยังทำแทบจะไม่ได้เลยส่วนหนึ่งเพราะอะไรส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ยูไนเต็ดเนี่ยเล่น 4-3-3 มาตลอดในระยะหลังเข้าใจว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ เป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำที่เล่นไม่ได้เลยและเกมนี้เดี๋ยวผมจะมาว่ากันถึงแม็กโทมิเน่นะฮะ แต่ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในความรู้สึกผมนะ รังนิกเกมนี้ย้อนไปปรับใช้คล้ายๆกับ 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือนตัวริมเส้นยืนข้างๆ2คนและตัวบน2คนซึ่งก็เป็นลักษณะของคล้ายๆ double false nine 2คนก็คือบรูโน่กับป็อกบาไปยืนเป็น false nine คู่กันแล้วก็ซานโชกับอิลังกายืนริมเส้น แถมยังสลับกันด้วยในบางครั้งนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้มันสับสนเข้าไปใหญ่สิ่งที่ผมในมุมผมนะที่ผมคิดอยู่ตอนนี้คือยูไนเต็ดควรจะทำอะไรให้มัน simple ครับคือผมเข้าใจว่ารังนิกมีแผนอะไรเยอะแยะในหัวแหละแต่นักเตะชุดเนี้ยคือมันไม่ได้ตอบสนองการปรับเปลี่ยนอะไรหน้างานของรังนิกขนาดนั้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างบนนะครับก็ คือเราไม่ได้ press ข้างบนสุดๆอยู่แล้ว เพราะว่าพอคุณเอาป็อกบาเป็นตัวบนป็อกบาเขา press ไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ใช่นักเตะที่วิ่งเยอะไม่ใช่นักเตะที่สไตล์แบบทุ่มเทวิ่งไล่อยู่แล้ว ฉะนั้น press ข้างบนก็ press ไม่ได้ครับ มันก็ต้องมา mid block press หรือ press ตรงกลาง แต่ก็ปรากฏว่าโอเค ก็ทำได้บางครั้ง แต่ก็ไม่ได้ทำได้จากการที่เราไป pressing ได้ตามระบบบางทีเลสเตอร์เขาก็จ่ายบอลเสียเองก็มี ทีนี้จุดที่มันเป็นช่องโหว่คืออะไร พอเล่นระบบนี้นะครับ แถมเฟร็ดเนี่ย ในบทบาทของราฟรังนิกเนี่ยนะครับตอนในยุคของรังนิกเนี่ยเฟร็ดจะขยับขึ้นสูงไปหน่อยทำให้แม็กโทมิเน่ต้องคุมพื้นที่เยอะมากๆด้วยตัวคนเดียวครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะฮะแม็กโทมิเน่ก็มีจุดอ่อนนะครับในเรื่องของการ ยืนตำแหน่ง เข้าไปยืนในพื้นที่ที่ถูกต้องไปดักทางจ่ายคู่ต่อสู้ยืนปิดพื้นที่การจ่ายบอลทะลุแนวลึกของคู่แข่ง ปกติแม็กโทมิเน่ทำเกมทำลักษณะแบบนี้นะครับได้ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งนะครับพอแม็กโทมิเน่ในเกมนี้ซึ่งจะนับว่า คือนอกจากจะยืนคุมพื้นที่อะไรไม่ได้เลยแล้วนะครับยืนผิดตำแหน่งเพื่อนจ่ายแล้วตัวเองนั้นทิ้งตำแหน่งตัวเองไปเติมทั้งที่ข้างหลังไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จ่ายบอลเสียเยอะด้วยฉะนั้นมันเลยกลายเป็นระบบที่พังครับเพราะว่าเท่ากับว่า คือข้างบนเนี่ย คุณเล่น pressing กันในมุมของผมคือเราไม่ค่อยเห็นลักษณะนั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นข้างบนก็มีการสลับตำแหน่งกันผมเข้าใจไอเดียนะโอเคบางทีบรูโน่ไปออกซ้ายซานโชเข้าข้างในเล่น half space คือมันมีวิธีแต่ปรากฏว่า นักเตะยูไนเต็ดเล่นตามนั้นไม่ได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกราฟรังนิกคือบางทีนะครับทำอะไรให้มัน simple เข้าไว้เข้าใจว่า มันไม่มีกองหน้าตัวเป้ารู้ครับแต่ว่าในมุมผมนะคืออย่างที่ผมบอกไปยูไนเต็ด นักเตะในทีมชุดนี้ที่ขวัญและกำลังใจก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจในแท็กติก มันดีขึ้นช่วงนึงอะนะตอนที่รังนิกมาสัก 2-3 เดือนแต่พอสุดท้ายมันก็คือไม่ได้ ใช้คำว่าไม่ได้ พัฒนาขึ้นได้ อย่างต่อเนื่องขนาดนั้นมันก็มีช่วงที่ drop ไปมีช่วงที่มีตัวเจ็บมีช่วงที่ ปัญหาภายในทีมอะไรมากมายเกิดขึ้นนะครับ คือพอเปลี่ยนกลับไปเป็น 4-2-2-2 ในมุมผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ work นะครับไม่ work เอาซะเลยข้างบนปิดคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับตรงกลางเนี่ยมิดฟิลด์ตัวต่ำ2คนนะฮะซึ่งเฟร็ดก็ยืนสูงนิดนึงนะครับแม็กโทมิเนตคุมพื้นที่เยอะมากๆซึ่งคุมไม่ได้เลยมันทำให้ กองกลางของยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหมันเป็นแม่น้ำเลยครับเป็นทะเลสาบดีกว่าอะแม่น้ำยังน้อยไปเป็นทะเลสาบเลยกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะคือ โอเคแหละ จะบีบข้างบนก็พยายามจะบีบไม่ได้มิดฟิลด์ขยับขึ้นไปแล้วข้างหลังเขาก็ไม่กล้าดันขึ้นเพราะว่าคือ ด้วยความที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ ไม่ใช่เซนเตอร์ที่จะสามารถดันขึ้นสูงได้เยอะอยู่แล้ว คือเขาไม่เหมาะกับ แท็กติกที่ยืนสูงแบบ high line นะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ คู่เซนเตอร์ของยูไนเต็ด วันนี้มีการขยับนะ สลับเอาวารานไปยืนซ้าย แม็กไกวร์ไปยืนขวา ซึ่งเราเห็นจุดดีของการเอาวารานไปยืนซ้าย เพราะว่าวารานออกบอลด้วยเท้าซ้ายสร้างเกมได้บ้างผมใช้ว่าบ้างนะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่แม็กไกวร์ไปยืนขวาเนี่ย ผมยังไม่ค่อยได้เห็น จุดแข็งของแม็กไกวร์ตรงนี้เลยนะครับ ก็เข้าใจว่าดันพยายามจะปรับแหละ แต่ว่าอันไลน์ของคู่เซนเตอร์เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ยืนไปชิดกับแผงมิดฟิลด์ ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ระหว่างไลน์ของยูไนเต็ดมีเยอะมาก อันนี้คือปัญหาแรก ปัญหาต่อไปนะครับ พอยูไนเต็ดไม่ได้ใช้ศูนย์หน้าตัวเป้า แถม false nine นะครับ ก็ไม่ได้เป็น false nine ที่ ใช้คำว่ายืน หน้า back four คือบางทีบรูโน่ก็ขยับไปซ้าย ขยับไปขวา มันเลยไม่มีศูนย์หน้าที่คอยกด ลายกองหลังของเลสเตอร์ให้มันต่ำลงไป พื้นที่ระหว่าง space ครับ ระหว่างลายกองกลางกับลายกองหลังเลสเตอร์มันเลยไม่เป็นไร คือเลสเตอร์ก็ขยับดันลายกองหลังขึ้นมาสบาย เพราะมันไม่มีตัวเป้านะครับ ฉะนั้นก็ต้องย้ำว่าในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยกับรังนิกในการจัด 4-2-2-2 วันนี้ คือได้ทำแบบ simple simple เอาแรชฟอร์ดมายิงข้างหน้าเราอาจจะได้เห็นจังหวะท้ายเกมที่แรชฟอร์ดจะหลุดไปยิงแล้วก็ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว ว่าไปเตะ ไปอีลังกาไปเตะโดนแรชฟอร์ดเอง อันนั้นก็เป็นมีมอีกนะฮะ entertain นะครับ เป็นทีมคอนเทนต์อีก มีคอนเทนต์ทุกสัปดาห์นะฮะ อ่ะ ก็ว่าไป นะฮะ ขอกลับไปที่แม็กซ์จูเนนิดนึงนะครับ คือผมว่าความมั่นใจเขา น้อยมากหรือสมาธิไม่มียังไงก็ไม่รู้เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า แม็กโทมิเน่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่สุดในฤดูกาลนี้ นะครับ ตั้งแต่เล่นให้กับยูไนเต็ดมาซีซั่นนี้ หรือตั้งแต่ผมเคยเห็นแม็กโทมิเน่เล่นมา ผมรู้สึกว่าเกมนี้แม็กโทมิเน่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่สุด ฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถูกถอดนาที 54 หรือว่า 55 ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อ่ะโอเค มีการสลับตำแหน่งป็อกบา ป็อกบาให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนหน้านี้ นะฮะ โอเค ไอเรื่องการอยากได้ trophy อยากได้แชมป์อะไรก็เรื่องหนึ่งแต่ป็อกบาให้สัมภาษณ์ว่าโอ้เขารู้สึกแบบมันยังไงดีว่าตำแหน่งกูสลับมั่วไปหมด นี่ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยผมจะไปยืนตรงไหนนะฮะ ครึ่งแรกไปยืน false nine ครึ่งหลังกลับไปยืนกลางต่ำอีกแล้ว นะฮะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมก็เข้าใจป็อกบาที่ต้องสลับตำแหน่งเพราะอะไร เพราะว่าคือ พอเปลี่ยนระบบแล้วระบบมันไม่ลงล็อกไง แล้วจุดสำคัญปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยมันคือ ตำแหน่งมิดฟิลด์ครับคือจุดสำคัญแล้วสุดท้าย นะฮะพอแม็กโทมิเนเล่นไม่ได้ป็อกบาก็ต้องขยับลงไปจุดเดิมผมถามนิดนึงถ้าแม็กโทมิเนเล่นได้ปกติหรือสมมติเรามีกองกลางตัวต่ำที่ทำหน้าที่ได้เต็มที่อยู่แล้วอ่ะป็อกบาก็สามารถอยู่ข้างบนได้ครับไม่ต้องขยับ drop มาเล่นกลางตัวต่ำถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปจุดเดิมก็พูดกันไปทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ว่า มิดฟิลด์ตัวต่ำที่เล่นได้คนเดียวคือเนมันยามาติชนะฮะซึ่ง รังนิกก็เลือกแม็กโทมิเนลงผมไม่เข้าใจแฟนบอลนะครับ ว่าแบบคือผมเชื่อว่า แม็คโทมิเนย์จะโดนกระแสวิจารณ์เยอะจากเกมนี้มากแน่ๆฉะนั้นในมุมผมเนี่ยเกมต่อไปเนี่ยเจอเอเวอร์ตันสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องเห็น เนมันยามาติชเล่นตัวจริงแล้วแหละเพราะเอเวอร์ตันก็หนีตกชั้นมันก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ย ว่ากันตามตรงคือถ้าในมุมผมนะมาติชต้องเล่นตัวจริงแล้วนะครับส่วนป็อกบาที่สลับตำแหน่ง คือ ผมเข้าใจว่าป็อกบาดูไม่ happy อ่ะดูสีหน้าค่าตรงค่าตาอะไรเรารู้อ่ะเราเห็นป็อกบาเล่นฝรั่งเศสคือมันชัดอ่ะ 4-2-3-1 ยืนกลางต่ำแล้วมีกลางรับธรรมชาติคอย support ด้านข้างๆคือมันบทบาทมันชัดเจนอะนะครับผมว่าป็อกบาเล่นได้ เป็นตัวเองเป็นตัวเขาเองอยู่แค่ช็อต ไม่เยอะครับช็อตที่เขา วางเป็นแบบวางบอล bomb ยาวให้แรชฟอร์ดมันคือตัวตนของป็อกบาไงออกบอลยาวจากแนวลึกไปให้ตัวเร็วๆวิ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ทำได้ครั้งสองครั้ง อ่ะโอเคป็อกบาได้ทำอะไรที่เป็นตัวเองหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าคือมันสับสนกันหมดนะครับกับระบบ 4-2-2-2 ของราฟรังนิก นะแล้วมันก็มาเป็นทอดๆเพราะว่าระบบนี้ว่าตามตรงคือพอ4ตัวบนคุณต้องดันขึ้นสูงไปเนี่ย เท่ากับมิดฟิลด์ตัวต่ำ2คนหน้าที่ในการต้องปกป้องพื้นที่ตรงกลางมันเยอะมาก นะครับแล้วในช่วงเวลาที่ เซนเตอร์อย่างวารานก็เพิ่งหายเจ็บมาแม็กควายก็ไม่มีความมั่นใจเห็นไหมคือมันสั่นสะเทือนไปเป็นทอดๆนะครับเดียโก้ดาโลก็ไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของเขามีจังหวะที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยโดนฮาวิบาร์นส์นะครับกินตัวไปช็อตนึงลุคชอก็เจ็บสุดท้ายเตเลสก็ต้องลงมาคือมันสั่นสะเทือนไปทั่ว อาณาบริเวณ นะครับ เกมก็เหมือนจะโอเคล่ะดูดีขึ้นครับตอนที่เนมันยามาติชลงมาแต่ก็ลงมาแทนป็อกบาฉะนั้นตัวที่เคลื่อนเกมไปข้างบนมันก็ไม่มีครับสุดท้ายเราก็จะเห็นว่ามาติชก็ต้องค่อยๆพยายามพาบอลขึ้นมาเอง คือต้องทำหน้าที่เป็นกลางตัวต่ำแล้วก็ขึ้นไปสร้างเกมรุกด้วยเหมือนกันเพราะว่าเฟร็ดนะครับคือ อย่างที่เราคุยกันไปคือเฟร็ดกับบทบาทกลางต่ำเนี่ยเขาพอเล่นได้แต่เขาเล่นได้ไม่เนียนนะฮะฉะนั้นเปลี่ยนป็อกบาออกมันก็ไม่มีตัวที่จะเคลื่อนเกมขึ้นไป นี่คือปัญหาครับคือมันเหมือนเราถอดเราแก้เราพยายามปรับอะไรแต่ว่าสุดท้ายคือมันก็ยังไม่ได้ back to basic กลับไป สมมตินะเกมเราจัดแบบนี้นะ 4-2-3-1 ข้างหลังก็ตามนี่อยู่แล้วก็เต็มที่เท่าที่ได้อยู่แล้วตรงกลางเนี่ยนะฮะมาติชตรงกลางนะครับแล้วก็บรูโน่คู่กับป็อกบาก็ว่าไป นะฮะหรือโอเคจะเป็นมาติชนะฮะและเฟร็ดกับ ป็อกบายืนคู่กันอย่างน้อยป็อกบาก็ได้ยืนเบอร์8ถูกปะข้างบนนะครับซานโชอิลังกาคุณจะเอาบรูโน่เล่น false nine ก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างน้อยเนี่ย มันก็ยังมีตัวค้ำอยู่ข้างบนหรือสอดมาเล่น ที่พื้นที่หน้าลายกองหลังเลสเตอร์หน่อย นะครับแต่อย่างน้อยมันต้องชัดไงคือทีมอื่นที่ระบบเขาชัดเนี่ยนะครับเขา อย่างลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีการสลับตำแหน่งบ้างแต่หน้าที่มันชัดมิดฟิลด์ตัวต่ำยืนชัดนะตัว box to box มีหน้าที่ชัดเจนคือถ้าสลับคนอื่นมาเล่นเนี่ยมันก็ระบบแบบแผนเดิมถูกไหมฮะอันนี้ให้เข้าใจง่ายๆซิตี้เนี่ยเขาเข้าใจในระบบของเขาทั้งทีมแล้ว คุณจะสลับ false nine false nine เอาโฟเดนยืนกลางกรีลิชซ้ายสเตอร์ลิงขวาเคซุสคือเขารู้ไงเขาสลับกันได้เพราะเขารู้ระบบอย่างถ่องแท้แต่ยูไนเต็ดผมดูชัดเจนเลยว่ามันยังหาตัวตนไม่เจอมันหมุนวนไปวนมายังไม่เข้าใจระบบ นะครับแล้วพอระบบมันรวนเนี่ย มันก็ตั้งเกมอะไรไม่ได้สุดท้ายนะครับแม้กระทั่งช่วงท้ายเกมคือมันก็เหมือนจะฮึดแต่สุดท้ายมันก็ฮึดไม่ขึ้นคือเกมนี้เลสเตอร์ก็ไม่ได้เล่นดีนะครับ เลสเตอร์เองก็มีจังหวะพลาดเองไอ้จังหวะประตูที่เราตีเสมอเขาได้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่เรา press แดนบนซึ่งผู้เล่นเลสเตอร์เก็บบอลกลางสนามไม่ได้ต้องชมเฟร็ดนะฮะชงเองกินเองกระดกบอลปุ๊บป้ายบอลให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ยิงจังหวะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปตามซ้ำมันก็มาจากการ press ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจากการออกบอลไม่ดีของแคสเปอร์ชไมเคิล ประตูที่เราเสียก็นั่นแหละครับ จากลูกกลางอากาศเปิด cross มาก็มีปัญหาในเรื่องของการป้องกันลูก cross แต่ผม ไม่ได้ว่าอะไรในเรื่องของประตูเสมอนอกจากเรื่องของระบบก่อนในเรื่องของรูปเกมในเรื่องของโครงสร้างของเกมก่อน มันเหมือนตึกที่ไม่มีเสาเข็มนะครับวันนี้นะฮะ ฉะนั้นอันนี้นะคือเอากับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมพูดเลย พยายามหวังแล้วพยายามหวังเล่านะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า มัน คือมองตรงนี้แบบเอาความจริงอะ ผมว่า โอกาสจบสูงมากแล้วครับสำหรับ top 4 ก็ลุ้นไม่ง่ายละจริงๆนะครับเหนื่อยเหนื่อยมาก นะฮะฉะนั้นเอาเวลาเนี้ย คุณเซตอะไรให้มันพร้อมจะส่งต่อให้โค้ชคนใหม่ก่อนอาจจะเป็นเทนฮากหรือเปล่าผมไม่ทราบได้แต่อ่ะ ถ้าเกมหน้าคือยังไงเกมหน้าผมว่าโดกลับมาอยู่แล้วอ่ะคุณก็ปรับมาเล่น 4-3-3 แล้วผมไม่อยากเห็น 4-2-2-2 อีกแล้วอันนี้ผมไม่รู้ใครเห็นด้วยหรือเปล่านะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าคุณจะ ไม่อยากเห็น 4-2-2-2 หรือเปล่าเพราะมันเคยไม่ work มาแล้วนะครับแล้วรังนิกไม่เลือกที่จะเอาแรชฟอร์ดมายืนหน้าเป้า แม้เข้าใจว่าแรชฟอร์ดจะไม่ใช่ striker ธรรมชาติแต่นั่นแหละครับการปรับไปเล่นแผนเดิมที่ทุกคนไม่เข้าใจระบบสุดท้ายมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรดีขึ้น การเปลี่ยนตัวได้เร็วครับเปลี่ยนตัวได้เร็วแต่ว่าคือผมว่ามันก็มาจากการจัดแผนที่มันไม่ได้ผลตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกมาแล้วครับ สุดท้ายมันก็เลยเป็นแบบนี้ นะครับ แม็กซ์โทเนผมบอกไปแล้วในเกมที่ผมผิดหวังมากแม็กควายดูเสียความมั่นใจจังหวะที่ เกือบโดน 2-1 อ่ะแล้วก็โดน VAR ยึดไว้อ่ะนะครับจังหวะนั้นคือโอเคมีการเตะจริงเตะที่ขาของวารานะครับเยเนโชเตะซึ่งผมว่าทุกท่านน่าจะ เห็นอยู่แล้วมันฟาวล์นะครับแต่ว่าสมมุติว่าลูกนี้เกิดผู้ตัดสินปล่อยเว้ย จุดนี้ผมก็ยังมองว่าแฮร์รี่แม็กควายยังไม่ได้เล่นด้วยความมั่นใจนะตอนที่กลับมาอยู่ที่สโมสรนะ คือด้วยหน้าที่แม็กควายไม่ได้พลาดอะไรนะเพราะว่าคือพอวารานเขาไม่สามารถป้องกันได้แม็กควายในฐานะเซนเตอร์อีกคนเขาต้องเข้ามาซ้อนกองหน้าอยู่แล้วคือเขาทำหน้าที่เขาเข้าไปทำหน้าที่ตาม job อะเขาไม่ได้หลุดหน้าที่นะแต่สังเกตว่าบอลแค่นี้กับการปั๊มบอลกับเฮียนาโชเขาปั๊มบอลแพ้ครับ ฉะนั้นปัญหามันก็อยู่จุดเดิมคือแม็กควายเล่นกับยูไนเต็ดตอนนี้มันขาดความมั่นใจแล้วผมก็เข้าใจแฟนบอลหลายๆท่านที่แบบ โอเคไอเรื่องโห่ก็เรื่องนะวันนี้เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีเสียงโห่แม็กควาย อันนี้ผมเสียความรู้สึกนะครับอย่างน้อยคุณจะวิจารณ์อะไรเขาไม่ว่า หลังเกมคุณบ่นอะไรเต็มที่แต่อย่างน้อยหน้างานนะครับคุณต้องเชียร์เขาก่อน support เว้ย เราไปเล่นสนามอื่นนะครับเราโดนแฟนทีมอื่นโห่นะเว้ยแล้วทำไมเราเล่นสนามตัวเองแต่นี่ผมไม่รู้นะผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นแฟนเลสเตอร์โห่ก็ได้ครับผมไม่ทราบได้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นแฟนเลสเตอร์โห่ก็ได้แต่ถ้ามีแฟนยูไนเต็ดโห่แม็กควายคือนี่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะเราควร support นักเตะของเราและแม็กควายก็กำลังไม่มั่นใจมากๆมีคอมเมนต์นึงบอกว่า ถ้าแม็กควายพลาดอีก แล้ว มีแฟนบอลวิจารณ์อีกคือรังนิกก็มีส่วนผิดที่ส่งแม็กควายลงตลอด คือผมก็เคยบอกไปแล้วว่าบางทีอ่ะ นักเตะอย่างแม็กควายหรือว่าที่แรชฟอร์ดเคยเป็นมาคือบางทีลองพักเขาให้เขาหายไปบ้างให้เขาหายจากบรรยากาศที่ไปแล้วไป reset ตัวเองมาให้มันแบบเหมือนปิดคอมอ่ะล้างคอมใหม่แล้วก็เปิดเครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าตราบใดก็ตามที่คอมมันยังแบบอืดเหมือนเดิมความทรงจำมีไวรัสอะไรเงี้ยมันก็ทำงานได้ไม่ดีขึ้นถ้าคุณไม่ปรับแก้หรือว่าคุณไม่พักไม่อะไรครับ นะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยวันนี้ผมรู้สึกว่า ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เท่าเกมก่อนอันนี้โอเคมีจังหวะมุดฝืนมุดไปช็อตหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าแรชฟอร์ดดีขึ้นนิดนึงใครเห็นด้วยกับ เรื่องนี้คุณก็ พูดถึงประเด็นนี้ได้นะครับผมรู้สึกว่าแรชฟอร์ดดีขึ้นหน่อยนึงแล้วเกือบจะเป็นฮีโร่แล้วถ้าอีลังกาดันไม่ไป กักกันเองกับแรชฟอร์ดจุดนี้ผมก็ต้องมองว่าอีลังกาก็อาจจะพยายามยิงเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้ให้เสียงกัน ก็เข้าใจได้แต่มันเป็นมีมละน่าจะโดนแซวโดนแชร์กันไปเยอะแหละในสื่อโซเชียลนะครับแต่ ก็วันนี้แรชฟอร์ดไม่ได้แย่สำหรับผมคือดูดีขึ้นนะครับคนอื่นล่ะเป็นยังไงเดย์ super save นะครับ จังหวะที่เดย์ตัดลูกลากาศอะไรก็ไม่ค่อยมีให้เห็นก็เซฟ super save ไปช็อตหนึ่งนะครับดาโลเปิดบอลดีขึ้นครับแต่ว่าเกมรับ1-1แพ้คู่ต่อสู้มีปัญหาลูกชอเจ็บเตเลสจับบอลไม่อยู่นะครับอาจจะเพราะความฟิตไม่ได้กลับมาจากการเดินทางไกลหรือเปล่าหรือไม่มั่นใจผมก็ไม่รู้ แม็กทูเมเน่ไปแล้วนะฮะยาวๆเลยผมไม่พูดแล้วนะครับ ป็อกบาสับสนตำแหน่งตัวเองครับแล้วก็ดูไม่ค่อย happy ในการเล่นนะครับบรูโน่วันนี้พอขยับ ออกซ้ายบ้างกลางบ้าง แล้วสังเกตเห็นป่ะพอจังหวะโต้กลับบรูโน่ต้องไปยืนฝั่งซ้ายเป็นตัวริมเส้นนะครับซึ่ง speed บรูโน่ก็ไม่มีอยู่แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้จังหวะโต้กลับถ้าคุณเห็นไหมถ้า back to basic back to simple คุณเอาซานโชไปยืนซ้ายสมมติบรูโน่อยู่ตรงกลางเงี้ยคุณยังมีปีกในการพาบอลขึ้นไป ซึ่งนั่นแหละครับสาเหตุที่ผมต้องการให้กลับไปใช้ 4-3-3 ไง นะฮะส่วนเฟร็ด วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฟร็ดในช่วงเวลาที่ยืนในแดนคู่ต่อสู้เฟร็ดยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมไม่แปลกแล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่มีใครสงสัยว่าทำไม กุนซือบราซิลเขาถึงใช้เฟร็ดตัวจริงทุกนัดคุณไปดูบราซิลเล่นเฟร็ดตัวจริงแทบจะทุกนัดเพราะอะไรเพราะเฟร็ดเป็นเบอร์8ที่เป็นอะไหล่ฟันเฟืองเล็กๆที่ดีครับแล้วก็พอใช้ได้ถ้าคุณจับเขา ยืนเป็นกลาง box to box ใช้วันนี้ถ้า ผมคิดว่านะสำหรับมุมผมนะหัวเฟร็ดโอเคสุดในเกมนี้เท่าที่มีครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราไม่ชนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เรา ต้องมาผิดหวังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลืออีก8เกม ก็เต็มที่แล้วกันนะครับทำให้ดีที่สุด ก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับเชียร์กันต่อไปนะฮะยังคงรัก สโมสรของผมเหมือนเดิมนะครับยังคงรักเหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าเกมหน้าพวกเขาจะสร้างความสุขให้กับเราได้นะเข้าใจว่าท้อเข้าใจว่าเหนื่อยครับแต่ก็ต้องเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ผมยังคงอยากจะพาทุกท่านไปที่บ้านเราเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไร มี สมาชิกทริปนะครับหลายๆท่านซึ่งเกือบจะครบแล้วนะครับตอนนี้อันนี้คือ คุยกันตรงๆเลยครับเหลือแค่2ท่านสุดท้ายเท่านั้นนะครับ สำหรับทัวร์เรานะครับชีวาสจะ support นะครับชีวาสซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของยูไนเต็ดจะ support ในส่วนของที่นั่งนะครับบางส่วนนะครับซึ่งเป็นที่นั่งของชีวาสที่เขาจัดให้ดูแลทุกท่าน ในเขาเรียกว่าอัฒจันทร์ฟากที่ชีวาสเขาดูแล นะครับที่นั่งของชีวาสก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทริปที่นอกจากพาไปแมนเชสเตอร์แล้วก็จะไปทัวร์สนามที่อังกฤษนะฮะมี เอมิเรตส์สเตเดียมเวมบลีย์คิงพาวเวอร์แอนฟิลด์อันนี้คือพาไปแน่นะครับแล้วก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เป็น rare item นะครับเป็น unseen เป็นสถานที่ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นในแมนเชสเตอร์เราก็จะพาไป ให้ทุกท่านได้ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ Real Fan เป็นบริษัททัวร์กีฬาที่ทำงานมาอย่างยาวนานครับตอนผมเป็นนักข่าวผมก็เคยไปทัวร์กับ Real Fan แล้ว2ครั้งนะครับ2014 ครั้งหนึ่ง2016 ครั้งหนึ่งประทับใจทั้ง2ครั้งดูแลอย่างมืออาชีพมากไกด์แล้วก็ทีมงานคือทำกันมานานแล้วก็ support take care ลูกทัวร์ดีมากอันนี้คือยืนยันตรงนี้นะครับ2ท่านสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ได้โทรไปคุยกับหลายๆท่านแล้วคือ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเห็นว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยชวนกันไปแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกับทุกท่านนะครับที่มาสอบถามแล้วก็เป็นลูกทัวร์ที่ใช้คำว่าลูกทริปแล้วกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมทริปนะครับใช้คำว่าลูกทัวร์กับลูกทริปมันก็อาจจะคล้ายๆกับแบบเราเป็นหัวหน้าทัวร์ไม่ใช่อ่ะนะฮะ คือผมพูดมาตลอดว่าเป็นเพื่อนร่วมทริปก็คือเพื่อนร่วมทริปนะครับก็จะไปด้วยกันนะครับเราจะเป็นเพื่อนร่วมทริปกันไป ใน รอบนี้นะครับก็ แม้ว่าช่วงนี้ฟอร์มจะไม่ดีครับเข้าใจแต่ว่านัดสุดท้ายในโอลด์แทรฟฟอร์ดไปร่วมกันให้กำลังใจทีมเป็นครั้งสุดท้ายเป็นนัดสุดท้าย นะครับในบ้านที่เราจะได้เล่นในบ้านนะครับยังไงก็2ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับไปเป็นเพื่อนร่วมทริปกัน นะครับผมต้องใช้คำนี้ถูกต้องแล้วแล้วก็เป็นคำที่ผมคิดไว้ตลอดนะครับก็คือเพื่อนร่วมทริปไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันเจอกับเชลซีครับ 12-19 เมษายนนี้ใครสนใจนะครับย้ำ2ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับ inbox มาที่เพจนะครับทางเพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ เจอกันครับสำหรับ Football Bloody Hell นะครับในวันเสาร์หน้าเจอกับเอเวอร์ตัน ก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับหวังว่าจะชนะสักทีหวังว่ายูไนเต็ดจะมอบความสุขกับเราสักทีแล้วก็ระหว่างนี้ก็ติดตามข่าวผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่จะสร้างทีมใหม่ๆสร้างบรรยากาศใหม่ๆช่วงนี้ก็ พยายามให้กำลังใจ ทุกอย่างที่มีอย่างเต็มที่ไปก่อนครับวิจารณ์บ่นไปแล้วนะครับอย่า ถอดใจนะครับผมเข้าใจว่าทุกท่านท้อนะหลายๆท่านท้อไม่ใช่ทุกท่านเห็นไหม หลายท่านท้อ นะผมพูดผิดเยอะต้องขออภัยแต่ผมพยายามจะแก้ตลอดแก้ในสิ่งที่ ผมอยากจะพูดแต่บางทีผมใช้คำผิดต้องขออภัย แต่อยากให้หลายๆท่านอย่าท้อครับแล้วก็เชียร์กันต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับ Football Bloody Hell นะครับ แล้วก็5ทีปีศาจแดงผีจับยัดดูกับนัดไลฟ์นะครับ จะมาเจอกับทุกท่านเหมือนเช่นเดิมตลอดสัปดาห์นะครับไปแล้วครับใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เชียร์กันต่อครับ ผมรักยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะและจะรักตลอดไปเหมือนกับทุกคน สวัสดีครับ